พี่น้องเมืองดู เรื่องอากาศหนาวๆ องศากติดลบ4 โมงกว่านะคะ4 โมงกว่ามืดอือคืออยู่ข้างนอกเนาะจ้ะพ่อใหญ่ไปตลาดแม่ไหย่น้อยบ่ได้ไปนะคะพ่อใหญ่ไปห้างไปซื้อของ แม่น้อยก็จะเตรียมเฮ็ดเมนู ใส่ ตู้เย็นไว้ให้เราใส่ช่องฟรีซไว้ให้เรานะคะมาเบิ่งกันว่า หมูเนื้อเบคอนแตงแตกต่างๆนี่จะเฮ็ดออกมาเป็นจักเมนูได้จักเมนูสำหรับอาหารแช่แข็งของพ่อใหญ่นะคะก็จะเฮ็ด แล้วก็เบิ่งกันไปเนาะค่ะส่วนเมนูในการทำก็จะแยกให้เป็นส่วนๆไปสำหรับการเฮ็ดอาหารและก็ภาพรวมก็แยกให้อีกหนึ่งชุดนะคะปวดแขวแต่ว่าปากเขาต้องกินเนาะค่ะมันก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าอยู่กันสองคน ก็ต้องเฮ็ดให้กันกินนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า3อย่างนี้มีหมูอยู่3แพ็คสิได้อย่างจักอย่างแม่น้อยว่าเฮ็ด3เมนูลองเบิ่งนะคะ สำหรับอาหารของแม่น้อยก็ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะคะเริ่มเข้าไปสู่ ระยะทาง มันบ่ถึงเคิงแต่ว่าก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วนี่ก็คือ cold pudding นะคะ cold pudding 2ถาดนะคะ นี่ถาดหนึ่งค่ะตอนนี้เปิดเตาอบ warm แล้วพร้อมที่จะเอาเข้าเตาอบนะคะเดี๋ยวก็จะอบออกมาแล้วก็จะเห็นหน้าตามันส่วนตรงนั้นก็จะเป็นซอสนะคะเป็นซอสสปาเกตตี้ซอสสปาเกตตี้เนื้อบดซอสดำนะคะกำลังทำการเคี่ยวอยู่นะคะแล้วก็ยังจะเหลืออีกหนึ่งเมนูที่กำลังจะทำตามมานะคะเดี๋ยวกะสิเอาของทุกอย่างเข้าไปใส่ในตู้อบแล้วก็เซตเมนูต่อไปนะจ๊ะ กิน ทำเสร็จแล้วก็ต้องกินจะปิดท้ายคลิปด้วยการคลิปพ่อใหญ่กินนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะไปเฮ็ดเมนูอื่นต่อให้มันเสร็จนะคะเพราะมื้อนี้ให้แม่น้อยเฮ็ดหลายเมนู เชฟเฟอร์ชิตติดยตะวัน
Mm.
เดี๋ยวโอเค
Mm. Ja.
อมบินฮอซอสเมียดนี่ฮอ
Mm. Ja, I don't think so. It's okay.
โอเคก็กินไปซะนะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจากใจแม่ไหย่น้อยนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ เฮ็ดแล้วก็ซิม พักเบรกช่วงรออาหารมันสุกหมด พ่อใหญ่ก็กินอยู่ใน ห้องรับแขกนะคะเพราะว่าห้องครัวยังเข้ามาไม่ได้ยังทำอยู่ ยังไม่เสร็จ สปาเกตตี้ เนื้อบดซอสดำ ซิมได้นี่ซิม <laughs> ซิมให้ดูนะคะ อร่อย ซอสนี่จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศนะคะ หรือไม่ชอบ ketchup หรือว่าซอสมะเขือเทศหรือว่าเนื้อมะเขือเทศที่ใส่ในซอส สูตรนี้ใช้ได้เลยนะคะ เฮาเป็นคนครัวเนาะ เฮาก็ซิมไปนำ <laughs> ยังอีกสองเมนูนะคะพี่น้อง แซ่บกลมกล่อม ใส่พริกป่นนิดนึง เพราะว่าแม่น้อยเป็นคนติดรสเผ็ดนะ อันนี้เสร็จไปแล้ว สปาเกตตี โคนพุดดิ้งเสร็จไปแล้ว เหลือแม่น้อยตัดใส่จาน แล้วก็ตัดใส่กล่องนะคะ เพิ่งเอาออกจากเตาอบเมื่อกี้ ก็เลยเซามีแฮง พักเบรกก่อน เมื่อย สามเมนู นี่ สปาเกตตี้ เนื้อบดซอสดำ โคนพุดดิ้ง แล้วก็จะมี หมูห่อชีส หมูห่อเบคอนไส้ชีสนะคะ ซึ่งอยู่ในเตาอบ หมูห่อเบคอนไส้ชีสนะคะ กำลังใส่อยู่นะคะ กำลังอบอยู่ เพิ่งเอาเข้าอบเมื่อกี้ เพราะว่าเตาอบมันน้อย ต้องอบเทื่อละเมนู เมนูอาหารกล่องพ่อใหญ่แล้วจ้ะ สำคัญจะมีกล่องใส่บ่ ลืมซื้อกล่อง ซื้อมาตอนปีใหม่แล้วมันหมด ใส่กล่องให้เขาเจ้าเมือบ้าน แล้วแม่น้อยจะไปเตรียมต่อนะคะ เสร็จสรรพเป็นบางส่วนอีกแล้วนะคะ นี่ก็คือสปาเกตตีซอสเนื้อนะคะ พ่อใหญ่กินไปอิ่ม แม่ไหย่น้อยกินอิ่มแล้วก็เหลือได้เข้าช่องฟรีซอีกหนึ่งกล่องนะคะ พร้อมกับซอสไปได้กินเราสองตายายอีกหนึ่งรอบเนาะค่ะเนาะ นะคะ สำหรับเฮาสองตายายอีกรอบหนึ่งนะคะ หม้อแหกยังบ่ได้ล้าง เพราะยังบ่ได้เสร็จนะคะ ส่วนที่อบอยู่ก็อบไปนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างในหั่นยังบ่ได้เสร็จ ส่วนเมนูนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือโคนพุดดิ้งนะคะ โคนพุดดิ้งเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดซอสแล้วจ้า หลังจากอบเสร็จแล้วเรียบร้อย โคนพุดดิ้งเราก็ออกมาหน้าตาสวยงามประมาณนี้นะจ๊ะ เห็นบ่ว่าน่ากินนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะทำการตัดใส่กล่องให้พี่น้องดูนะคะ นี่จ้ะ สวยงามมากนะคะ เราก็จะได้เมนูอาหารกล่อง เดี๋ยวจะทำซอสก่อนนะคะ สามของแม่น้อยก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเบคอนห่อหมูบดไส้ชีสเยิ้มๆนะคะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมเมี้ยนครัวเมี้ยนหยังนะคะ เดี๋ยวจะบทสรุปอาหารกล่องให้ดูนะคะ สำหรับอาหารกล่องก็ได้มาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะบทสรุปให้ดู เดี๋ยวให้เก็บอะไรให้เรียบร้อยเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ บทสรุปครัววุ่นๆ เบื้องหลังฉาก เฮ็ดบ้างอะไรบ้างในครัวของแม่น้อย เก็บตกมาให้เบิ่งเป็นบางส่วนเนาะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มจากเมนูแรกเรากันนะคะ นั่นคือซอสสปาเกตตี้เนื้อบดซอสดำนะคะ ก็เหลือซอสไว้สำหรับกินผู้เดียว ให้พ่อใหญ่นะคะ ที่มีสปาเกตตี้ผสมกับซอสไปแล้ว แล้วก็มีซอสเหลืออีกกล่องหนึ่งสำหรับไว้กินเฮาสองคน มื้อใดนึกอยากก็ออกมาแค่อุ่น แล้วก็ต้มสปาเกตตี้ไปเนาะค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ นี่ค่ะ ได้เป็นโคลพุดดิ้งนะคะ เป็นหมูบดผสมกับกะหล่ำปลี เครื่องเทศ แล้วก็ราดซอสนะคะ หน้าตาน่ากินบ่คะ ตัวนี้ก็ได้แปดกล่องนะคะ ส่วนอีกสองกล่องก็ไว้ให้พ่อใหญ่กินพรุ่งนี้นะคะเนาะ นี่จ้ะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเบคอนห่อเนื้อบดไส้ชีส ซอสเห็ดแคนตาเลนนะคะ ก็อีกสี่กล่อง อาหารเฮ็ดกินเอง เฮาก็ได้ปริมาณสมใจเฮาอยาก จริงๆ ถ้าเฮาไปซื้อของเขาได้บ่ได้ค่ะ สำเร็จแต่มันบ่ถืกปากเฮาเนาะ แล้วก็ได้น้อยแล้วก็แพง ถ้าเฮามาถัวเฉลี่ยว่าถ้าเฮาเฮ็ดเองก็ได้หลายนะคะ ถ้าเขาขายกล่องหนึ่งก็แพงอยู่เนาะค่ะ อันนี้เราทำกินเองเราก็ใส่คุณภาพได้ จริงๆ บางกล่องนี่เฮาจะแบ่งได้เป็นแบบว่าสองกล่องได้กินสามคนสามเทื่อพุ้นนะคะ แต่อันนี้แม่น้อยกะว่าพ่อใหญ่บ่ต้องกินโปรตีนหลาย บ่ต้องกินมันฝรั่งหลาย กันเน้นที่เนื้อกันแล้วกัน เพราะว่านานๆ ได้เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกิน นานๆ ได้เฮ็ดเมนูกล่องนะคะ นี่ก็ได้นานละค่ะ เก็บไว้นาน โอ้ย เก็บไว้เท่าที่ต้องการ อยากกินเมื่อไหร่ก็ออกมาอุ่นนะคะ สำหรับเบคอนเนื้อบดห่อกับชีสนะ ใส่ชีสนะคะ เวลาเฮาอุ่นปุ๊บชีสก็จะเยิ้มออกมาใหม่นะคะ อุ้ย รับรองว่าแซ่บแน่นอน ผสมกับซอสเห็ดเข้าไปอีก อู้ ยิ่งสุดยอดอลังการนะคะ มาลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วกัน แม่น้อยก็จะทยอยลงคลิปให้นะคะ หนึ่งความฮัก หนึ่งปรารถนาดีจากใจแม่ไหย่น้อยจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ